เว้าเรื่องขับรถเป็นบ่เป็นเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ข้อยสิสอนสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะ แต่คราวแต่กี้ข้อยก็มีไร่มีสวนเนาะ มีฮั้วมีสวน แล้วก็ข้อยก็เป็นแม่ค้า ไปซื้อเครื่องกสิกรรม ไปซื้อเครื่องกสิกรรมทุกประเภท แล้วก็มีสวน มีไร่มีสวน ยามเฮามีไร่มีสวนนั่น เฮาก็อยากออกไร่ออกสวนเอง ก็อยากไปเอง เพราะว่าอยากไปแต่เช้า เพื่อว่าไปเอากรรมกรมาเสียหญ้าไร่หญ้าสวน ต้องไปแต่เดิก ไปถ่าเขาแต่เช้า โอ้ย อยากไป ให้ลูกพาไป เขาก็นานตื่น เพราะว่าเขาเมื่อย เขาเฮ็ดเวียกเนาะ เขาก็ตื่นสวย เจ้าพออยากไล่กรรมกร อยากไล่กรรมกรมาเสียหญ้าไร่หญ้าสวน ก็ต้องลุกแต่เดิก เฮ็ดจั่งใดน้อ สิขับรถเป็นแด่บัดนี้ นั่งคิดนอนคิด เพราะว่าให้เขาพาไปพามา มันก็ยาก เฮาอยากไปเวลานี้ เขาก็บ่พาเฮาไป ลูกเต้าก็ได้ เฮาอยากไปนี่ เขาเพิ่นว่าจักหน่อยก่อนนะแม่ จักหน่อยก่อน เขาบ่ทันมาดอก จั่งซี้ ลูกเต้าก็ว่า เฮาผัดบ่ทันใจเฮา เฮาผัดอยากไปแต่เช้าแต่เสีย เพราะว่าเฮาไปแต่เช้าไปเอาคน ไปเอากรรมกรมาเสียหญ้าไร่หญ้าสวนเฮา เฮาไปแต่เช้าเฮาก็ได้คนหลาย คันถ้าเฮาไปสวยเฮาผัดบ่ได้คนหลาย คนผัดไปนำผู้อื่น เพราะว่ายามเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน ไผๆก็เอากรรมกรเนาะ ไผๆก็ต้องการกรรมกร ไผไปแต่เช้าก็ได้คนหลาย ไปสวยก็บ่ได้คน ก็อุกใจแหล้วบัดนี้ เฮ็ดจั่งใด ขับรถก็บ่เป็นบัดนี้ ตัดสินใจขับรถเอง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แอบเอง ขับเอง ใส่เลขเดียว <laughs> ใส่เลขเดียว แนมเบิ่งเขาขับ แนมไปเท่าใดก็แนมเบิ่งเขาขับ แนมเบิ่งลูกเต้าขับรถ แนมเบิ่ง แนมเบิ่ง เขาเข้าเลขจั่งซั้นเนาะ เขาเข้าเลขจั่งซี้เนาะ ก็จื่อไว้แล้วบัดนี้ ก็จื่อไว้ นะ บัดหน้าสิลองเบิ่งบัดนี้ ข้อยพอดินข้อยกว้างเนาะ แต่คราวแต่กี้ดินข้อยกว้างเด้ โต 25 เฮกตาร์ ดินโต 25 เฮกตาร์ โตข้อยขาย ข้อยก็แอบทางหลังดินข้อยเองนะ ในสวนข้อยเองนะ ขี่หลบไปหลบมา เข้าเลขเดียว บ่มีไผสอนข้อย เข้าเลขเดียว เข้าเลขหนึ่ง ขี่ไปขี่มา ขี่ไปขี่มา เข้าเลขเดียวนะ เหยียบเบรกกับเหยียบคลัตช์กับเหยียบเบรก เบิดเท่านั้น เข้าในไร่ในสวนตัวเอง ดินตัวเองกว้างเนาะ ดินก็ 25 เฮกตาร์ ตะกี้ ดินไร่ดินสวน 25 เฮกตาร์ ดินโตข้อยขายไปหั่น แล้วก็เข้าไปเข้ามา มันคิดไปคิดมาก็อยากหัวเจ้าของเองนะ ขับไปขับมาเข้าเลขเดียว ขึ้นค่อยลงค่อยก็เลขเดียว โอ้ย ทั้งเบรกทั้งคลัตช์มันก็เบิด บ่ฮู้จัก บ่จักว่าเบรกสิเบิด บ่จักว่าคลัตช์สิเบิด บ่ฮู้จักว่าสิเบิดหรือเบิด บ่ฮู้จัก มีแต่ว่าแต่ได้ไปเลขเดียวคือจบโลด หลบไปหลบมาเลขเดียว <laughs> ก็จนเป็นย้อนเด็กเดียว ก็ค่อยขับไปขับมา ของเฮาเป็นแม่ค้าชาวขายเนาะ ซื้อเครื่องกสิกรรม ก็อยากไปซื้อไปขาย อยากทันผู้ทันคนแหน่ ไปซื้อเครื่องบ้านนอกเนาะ ไปซื้อเครื่องบ้านนอกก็ต้องทันโมงทันเวลาเขา เพราะว่าลูกค้าก็หลายผู้หลายคนเนาะ ไผๆก็ไปซื้อเครื่องซื้อของ ไผๆก็อยากได้เครื่องได้ของเนาะ โตเพิ่นก็อยากไปไว อยากไปทันเขา ได้เครื่องเต็มรถเต็มรางมาซื้อมาขาย ตัดสินใจขับเองมื้อนี้ เหลือใจแฮง เหลือใจอีหลีหลอ ขับรถเป็นเนาะ มื้อนี้ขับเป็นมื้อนี้ จิแม่นสำบายไปสำบายมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขับรถเองเป็นนี่สำบาย ตอนบ่เป็นนี่พออยากไห้อยากฮ้อง เฮาอยากไปไสมาไส อยากไปหั้นอยากไปนี่ จิแม่นมันลำบาก ลำบากอีหลีหลอเด้ ลำบากเวลาให้เขาพาไป ให้ลูกให้เต้าพาไปนี่ลำบาก เฮาผัดอยากไป เขาผัดบ่อยากไป ลูกเต้าก็ได้ เขาอยากไปตามใจเขา เฮาก็ต้องถ้าเขา เฮาขับรถไปบ่ได้ มาบ่เป็นเนาะ เฮาก็ต้องถ้าลูกถ้าเต้า ก็นั่งถ้าเขาหั้นนะ เขาบ่พาไปก็บ่ได้ไป บาดเดี๋ยวนี้เอ้ย จะแม่นข้อยสำบาย อีพ่ออีแม่เอ้ย อยากไปยามใดข้อยก็ไปโลด ข้อยขับเองไปเอง สะดวกสบาย มีแต่ว่าหาลูกหาเต้าไป เจ้าบ่ขับ แม่ขับเอง ไป ไปนำแม่ เป็นหมู่แม่ จบ สบายเด้อ ถ้าหมู่พาไปพามานี่ยาก ไปเองมาเองสะดวกสบายกว่ากันเด้อ พ่อแม่พี่น้องเด้อ